นางสุภาพันธ์ ประทุมมา ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนมหาสวัสดิ์ราษฎรบำรุง เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2505 ณ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ปัจจุบันมีบ้านพักอยู่กับครอบครัวในอำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี จบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนชลประทานสงเคราะห์ ชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนปากเกร็ด จบปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต เอกคณิตศาสตร์ โทภาษาอังกฤษ จากวิทยาลัยครูพระนคร การศึกษาสูงสุดระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พุทธศักราช 2532 รับราชการครั้งแรก สังกัดกรมสามัญศึกษา ตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 โรงเรียนการุงวิทยาคม จังหวัดอุทัยธานี สอนในวิชาคณิตศาสตร์ พุทธศักราช 2534 ย้ายมาที่โรงเรียนปทุมธานี นันทมุนีบำรุง และย้ายต่อมาโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวัง นนทบุรี จนในปีพุทธศักราช 2553 สอบเปลี่ยนตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา บรรจุณโรงเรียนทานสำริดวิทยา พุทธศักราช 2554 ย้ายมาโรงเรียนนนทบุรีพิทยาคม โรงเรียนรัตนาธิเบศร์ และโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี และในปีพุทธศักราช 2559 สอบเปลี่ยนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา บรรจุณโรงเรียนท่าทรายประชาอุปถัมภ์ และได้รับคำสั่งให้มารักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนมหาสวัสดิ์ราษฎรบำรุง ในปีพุทธศักราช 2561 ปฏิบัติงานจนปีพุทธศักราช 2564 จึงลงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนมหาสวัสดิ์ราษฎรบำรุง และปฏิบัติหน้าที่จนถึงปัจจุบัน นางสุภาพันธ์ ประทุมมา มุ่งมั่นพัฒนางาน พัฒนาตนเองเสมอ ฝึกอบรม ศึกษาดูงานอย่างหลากหลาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เช่น ประเทศอังกฤษ ญี่ปุ่น จีน สิงคโปร์ เวียดนาม เกาหลี และฟิลิปปินส์ เป็นต้น รักการเรียนรู้และการทำกิจกรรม พยายามเป็นแบบอย่างที่ดี
แพรวแพรวอันดวงแก้วแวววามสดสีงามหลายหลากมากนาม
มีภาคภูมิใจ มีโอกาสถวายงาน เข้าเฝ้าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี หลายครั้ง และเข้าคารวะ รับรางวัลจากผู้บริหารระดับสูง ได้รางวัลครูดีเด่น ประเภทต่างๆ เช่น ครูผู้สอนคณิตศาสตร์ หัวหน้ากลุ่มสาระ ครูที่ปรึกษา หัวหน้างานแผนงาน รางวัลรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น รางวัล100,000ครูดี ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลผู้บริหารสถานศึกษา ระดับดีเยี่ยม ดีเด่น รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข และศิษย์เก่าดีเด่น คติประจำใจที่ยึดมั่นถือปฏิบัติ และพร่ำสอนลูกๆนักเรียนเสมอ คือ ความดีมีพลัง ถ้าทำดีไม่ต้องกลัว และเมื่อทำเต็มที่ คือดีที่สุด
เลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบต่อผล ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้นเอ่ย
นางสรินทร์ สุนทรวรรณ เกิดวันที่ 23 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2504 ภูมิลำเนาเดิม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ที่อยู่หลังเกษียณอายุราชการ แขวงอรุณอมรินทร์ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร สมรสกับนายยุทธนา สุนทรวรรณ มีบุตรจำนวน2คน ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา จบจากโรงเรียน วัดพระรูป จันทร์ศรีสงเคราะห์ จังหวัดเพชรบุรี ระดับมัธยมศึกษา จบจากโรงเรียน เบญจมเทพอุทิศ จังหวัดเพชรบุรี ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาภาษาอังกฤษ จากสถาบัน วิทยาลัยครูเพชรบุรี
ไม่รู้ว่าไป อยู่ไหน
เริ่มทำงานครั้งแรก ปีพุทธศักราช 2529 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนชุมชนหนองบัวน้อย จังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช 2530 ช่วยราชการสำนักงานประถมศึกษาอำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี พุทธศักราช 2531 อาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนบ้านลำอีซู จังหวัดกาญจนบุรี พุทธศักราช 2534 อาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนวัดรวก พร้อมพิทยาคาร จังหวัดนนทบุรี ตำแหน่งปัจจุบัน ครูระดับคศ.3 โรงเรียนมหาสวัสดิ์ราษฎรบำรุง รักษาการแทนในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนมหาสวัสดิ์ราษฎรบำรุง 1 กุมภาพันธ์ 2560 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2561
ช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสี
รางวัล หรือความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน ครูดีในดวงใจ จากหน่วยงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขต 1 ปีพุทธศักราช 2554 ครูเสมาทอง จากหน่วยงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขต 1 ปีพุทธศักราช 2557 สอบได้ทุนไปศึกษาด้านภาษาอังกฤษ ที่ เมลตันคอลเลจ ยอร์ก อิงแลนด์ จากหน่วยงาน องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ปีพุทธศักราช 2554 คติประจำใจในการทำงาน ทำเพื่อนักเรียน
เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเท เพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู